โดยส่วนตัวผมเริ่มทำงานตั้งแต่อายุ12ครับ
โอ้12เลยเหรอครับ
12ขวบครับ
อายุ12นี่คือแบร์ทำอะไรครับแบร์ทำอะไรอยู่
เริ่มทำงานแล้ว ก็ งานแรกที่ผมทำเนี่ยคือผมขายน้
อ๋อ
ำถุง ที่สถานีรถไฟยะลาครับผมจะถือน้ำเนี่ยไปขาย ถุงละ3 บาท
อืมครับผม
ในสมัยนั้นนะ
อ่า
แล้วก็เราจะได้กำไรเนี่ย ขาย10ถุงเขาจะให้เราฟรีอ่ะ2ถุง ไอ้2ถุงเนี่ยคือกำไรของเรา
อ๋อ
ครับนั่นคืองานแรกที่ผมทำงานมา
อืม
ครับ บางทีเนี่ยหลายคน อาจจะมองถึง ปลายทาง แต่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกับการทำงานคือระหว่างทางมากกว่าครับ
โอเคครับผมอือหือเยี่ยมมากเลยครับ
นี่คือคำตอบที่ผมจะบอกที่แท้จริงก็คือว่าเราอย่าไปคาดหวังกับการใช้ชีวิตในวันนี้ให้มันมาก นะครับแล้วก็
อืม
พยายามทำงาน ในระหว่างทางอ่ะคือเป้าหมายเราต้องการจะทำงานเพื่อให้มีประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีบ้านมีลูกน้องมีอะไรเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงนั่นคือมันปลายทาง ผมอยากให้คุณเนี่ยกลับมามองว่าในระหว่างทางเนี่ยมันคือการทำงาน
ก็คือ คุณอย่ามองไปไกลมาก
ถูกต้องอย่าไปคาดหวัง
มองแค่วันนี้ตอนนี้ที่คุณทำถูกไหมครับ
ถูกต้อง พยายามหาความสุขกับระหว่างทางด้วย
โอ
ถ้าเรามีความสุขกับระหว่างทางเนี่ยบางทีอ่ะ
้
เราไม่ได้สนใจเรื่องปลายทางนะ
อ๋อ
เราถือว่าความสุขในการทำงานของเราตรงนี้เราหวังว่าเฮ้ยวันนี้อาจจะเป้าเราอาจอยากได้ประมาณสัก วันละหมื่นแต่ปรากฏว่าถ้าเราหวังแค่วันละหมื่นเนี่ยมันทำให้เราทำงานซะจนแบบไม่มีความสุข เราอย่าไปหวังอย่าไปคาดหวังกับรายได้หมื่นนึงเราอาจจะได้พอใจตรงที่
อืม
3,000 พอใจที่ 5,000 นั่นแหละผมว่าอย่าไปหวังมาก
อืม
พอใจในระหว่างทางแล้วใช้ความสุขในการทำงานให้มากที่สุด